แลงให้เทือนเรื่องเขารูปช้าง สวัสดีค่ะแนนนี่นางสาวสุชายดาสุดจันทร์วันนี้พบกันทุกวันเสาร์อีกเช่นเคยค่ะตั้งแต่เวลา สิบโมงเป็นต้นไปค่ะเทปนี้เป็นเทปพิเศษที่แนนนี่จะพามาดูการรับลงทะเบียนการขอรับความช่วยเหลือเยียวยาน้ำท่วมหลังจากที่เกิดประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลเขารูปช้างค่ะซึ่งหลายคนค่ะ สงสัยว่าถ้ามาส่งเอกสารแล้วจะต้องไปจุดไหนต้องทำอะไรเป็นพันผือมังซึ่งเมื่อเราจอดรถหน้าเทศบาลนะคะเราจะมีการบริการจอดรถหน้าเทศบาลก่อนแล้วก็เดินเข้ามาข้างในซึ่งข้างในนี้จุดแรกเราก็จะเห็นเต็นท์ค่ะซึ่งเต็นท์ตั้งอยู่ตรงจุดนี้ก็คือจะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เดินมาจุดจุดที่หนึ่งนั่นก็คือการตรวจเอกสารกันก่อนว่าเอกสารที่ว่าท่านมายื่นคำร้องนั้นถูกต้องไหมซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ทางเทศบาลเนี่ยคอยอำนวยความสะดวกแล้วก็ตรวจอีกทีหนึ่งค่ะแล้วต่อไปเราไปแลกจุดที่สองกันต่อค่ะว่าถ้าเสร็จจากจุดที่หนึ่งแล้วไปทำอะไรกันต่อค่ะ
งานสาธารณสุข
นี่คือตรงจุดโซนที่สองที่เป็นจุดของการรับบัตรคิว
ไม่ใช่นิติกร อาชีพเสริมผมคือโฆษก นิติกรนั่งอยู่ในเต็นท์
ซึ่งในกรณีรับบัตรคิวนี้ถ้า
ชื่อกฤษบุญยสถิต
พิเศษสักนิดนึงว่าถ้ากรณีที่ว่าไม่ใช่เป็นบ้านของตัวเองแต่เป็นบ้านเช่าหรือว่าบ้านไม่มีเลขที่
นะครับผมนี่ชัดเจนกว่าพี่หนุ่มกรรชัยอีก ไปเลยครับนิติกรชื่อกฤษนั่งอยู่เต็นท์ข้างหน้าครับ
ในตรงจุดนี้ ต้องไปโซนที่ผู้ใหญ่บ้านก่อนเพื่อที่จะให้ผู้ใหญ่บ้านหรือว่ากำนัน
ครับผม ถ้าเกิดว่าคิวอีกนาน ถ้าคิวอีกนานกว่าจะถึงที่พี่ไปก่อนเลยแล้วก็มาเข้าคิว
คอยเซ็นรับรองให้ซึ่งได้นั่งรอทุกท่านไว้เรียบร้อยแล้ว
ไม่พักเที่ยงครับ
ซึ่งโซนนี้เนี่ยที่แนนนี่ยืนอยู่ตรงตอนตอนนี้ค่ะก็เป็นโซนรับบัตรคิวของหมู่ที่หนึ่งจนถึงหมู่ที่ห้าค่ะ
ไม่พักครับ
แล้วอีกฝั่งนู้ค่ะฝั่งซ้ายมือของแนนนี่เองจะเป็นจุดรับบัตรคิว
เมื่อวานนะครับเมื่อวานนะครับพี่น้องประชาชนมาตั้งแต่แปดโมงกว่า สี่โมงครึ่ง
ของหมู่ที่หก
นะ
จนถึงหมู่ที่สิบ
พี่น้องไม่ได้กินข้าวผมไม่กิน
ถ้าเดินเข้ามาแล้วอ่าจน
วันนี้รู้ไตครับทดห่อมาเรียบร้อย
เสร็จอ่าตัวเอกสารเสร็จแล้วรับบัตรคิวแล้วเอกสารทุกอย่างครบแล้วต่อไปก็จะต้องไปนั่งรอตรงที่ว่าต้องส่งเอกสารให้กับเจ้าหน้าที่ค่ะ
เมียเจียวไข่ให้แล้วหัวจ้า แล้งกันนะทีนี้แล้งกันนะ นกก็มีนี่ใบกระท่อมก็มีชวน สี่แปดก็มี
ซึ่งตรงจุดนี้นะคะ
พิชแมนเฟรนก็มีแรงกับเขาลุงไงเลย
เราต้องดูว่า บ้านเลขที่ของแต่ละคนนั้นเราอยู่หมู่ไหนและตามป้ายที่เขียนข้างบนไว้ได้เลยเราได้จัดเตรียมโต๊ะต่างๆไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะว่าถ้าท่านอยู่หมู่หนึ่งก็เดินไปรอตรงจุดคิวหมู่หนึ่งได้เลยจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยตรวจสอบเอกสารอีกคนนึงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเมื่อถ้าเสร็จแล้วเนี่ยก็ เป็นถือว่าสิ้นสุดการส่งใบคำร้องการขอรับความช่วยเหลือ เยียวยาน้ำท่วมในหนนี้ค่ะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่สามถือว่าเป็นบรรยากาศที่ว่าครึกครื้นพอสมควรค่ะเพราะว่าต่อให้ฝนตกแค่ไหนพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็ ยังมาลงทะเบียนกันเยอะแยะเลยค่ะทีเดียวนะคะก็อยากฝากบอกว่าเราก็จะเปิดรับลงทะเบียน
ตอนนี้นะครับมีกุญแจรถมอเตอร์ไซค์อยู่ที่ผมสองพวง
การช่วยเหลือเยียวยาน้ำท่วมเนี่ย
มีรถยนต์อยู่ที่ผมหนึ่งพวงครับ
จนถึงวันที่สิบหกธันวาคมไม่มีวันหยุดแล้วก็ไม่มีพักเที่ยงก็คือเปิดตั้งแต่
ท่านใดกุญแจรถหายก็มาถามที่ผมได้นะครับ
วันที่สิบสองจนถึงวันที่สิบหกธันวาคม
มีเช็คประกันอะไรก็ดี
เวลาเก้าโมงเป็นต้นไปจนถึง
เนาะ เจ้าของรถ
สี่โมงเย็นค่ะซึ่งท่านใดที่ว่ายังไม่ได้มาลงทะเบียนที่ก็เหลืออีกสองวันค่ะก็สามารถมาลงทะเบียนกันได้ซึ่งข้อเตือนอีกคนหนึ่งค่ะว่าต่อให้ทานส่งเอกสารครบยื่นเอกสารเรียบร้อยแล้วข้อมูลทุกอย่างครบค่ะแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยนั่นก็คือ
เรามีนะครับเรามีนิติกรคำว่านิติกรคือนักกฎหมายนะครับ
ถ้าไม่ได้บัตรประชาชนสิบสามหลักไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ ก็เงินไม่โหลจะเข้าทางไหนเช่นเดียวกันค่ะ
ตัดสินแล้วก็แก้ไขปัญหาให้ท่านได้ เรามีท่านรองปลัดสองท่าน
สำหรับวันนี้แนนนี่ก็ขอตัว
ซึ่งท่านก็จบกฎหมาย
ลาไปก่อนไปทำหน้าที่ต่อ
จบการปกครองทั้งสอง
สามารถพบรายการแหลงให้เทือนเหลืองเข้าลูกช้างได้ทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลาสิบโมงเป็นต้นไป
ส่วนผมนั้นเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารงาน สาธารณสุขถ้าถามว่าตอนนี้โควิดมีอีกไหมตอบได้ว่ามีครับ
สวัสดีค่ะ
แต่ถ้าถามว่ามี